ประโยชน์ของความเป็นโสดาบันประโยชน์ความเป็นโสดาบันเนี่ยเราทราบแล้วว่าเที่ยงแท้ต่อการจัดสรุปพร้อมในเบื้องหน้าไม่ต้องไปเกิดในน,กนรกกับในจารย์รปวิสัยอีกแน่นอนคือร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีละทุกขติไม่มีเกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราวไม่มีพบที่แปดทนีนี้ต่ำกว่านั้นมีไหมที่ผู้เจ้าทรงรับประกันความเที่ยงแท้มีต่ำกว่านั้นก็คือต่ำกว่าโสตาปฏิผลก็คือผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปฏิผล ยังไม่ได้ผลหรอกแต่ขึ้นมาตกกระแสละขึ้นมาสู่เส้นทางและการขึ้นมาสู่เส้นทางนั้นมีคุณสมบัติอย่างไรและมีประโยชน์อย่างไรคุณสมบัติก็คือมีสองอันแค่นั้นอันที่หนึ่งคือมีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงอันที่สองอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ อันที่สองคือทำหกประการเนี่ยคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสาลีพวกแรกจะชื่อว่าสัตธานุสาลีถามว่าประโยชน์ของเขาคืออะไรประโยชน์ของเขาคือบุคคลนี้พระพุทธเจ้ารับประกันว่าจะไม่กระทากาละก่อนที่จะได้โศตาปฏิผลนี่นี่คือประโยชน์ขเขายังไงก็ตามยอมตายก่อนได้โศตาปฏิผลไม่ได้ รับประกันขนาดนี้เลยดังนั้นในสิ่งที่พระอ,องรับประกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นจริงแน่นอนตำกว่าโสตาปฏิผลยังมีการรับประกันอีกนิดหนึ่งรับประกันเพื่อความเป็นโสตาปฏิผลโสตาปฏิผลรับประกันเพื่อการตัดสรูพร้อมดังนั้นพวกสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีที่สุดล้วตัวสลูไหมตัดสลูพร้อมเพราะยังไงเขาต้องได้โสตาปฏิผล และเมื่อเขาเป็นโสตาปฏิผลเขาถูกรับรองว่าเขาจะตัดสู้พร้อมในเบื้องหน้าและพระศาสดายังบอกอีกว่าพวกเนี้ยเป็นผู้ที่ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะทํากรรมที่ทําแล้วเข้าถึงนรกกำเนดเดชสารหรือเปรตวิสัยได้และไม่ใช่ฐานะที่จะก,กระทําการละก่อนแต่ที่จะทําให้แจ้งซึ่งโสตาปฏิผลต้องแจ้งโสตาปฏิผลก่อนกระทํากาละแน่นอน ดังนั้นในช่วงอายุของเขาเนี่ยก่อนกระทํากาละช่วงเนี้ยต้องได้โสตาปฏิผลแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ผู้นี้ละสังโยช์อย่างน้อยหนึ่งข้อแน่นอนเพราะว่าเป็นผู้ที่มั่นคงแล้วศรัทธามั่นคงแล้วไม่หวั่นไหวมีธรรมันไม่เสื่อมละไปนรกไม่ได้ละไปทุกขติไม่ได้แล้วก้าวข้ามปุริชนภูมิขึ้นมาแล้วยังไงก็เดินหน้าอย่างเดียวช้าหรือเร็วแค่นั้นเองดังนั้นพวกนี้ ก็เป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมเหมือนกันเป็นผู้ที่เรียกว่าตกกระแสสังโยชน์ข้อที่หนึ่งเนี่ยละได้นั่นคือเรื่องของสักยาทิฏฐิสักยะสักยันตะหมายถึงความยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรานะความยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราในส่วนของความเห็นทิฏฐิแปลว่าความเห็นถ้าละสักยะอันนั้นคือ คืออารานันละสักกายะได้ทั้งหมดในขันธ์ห้าแต่อันนี้ละสักกายะได้ทั้งหมดในขันธ์ห้าในส่วนของความเห็นทิฏฐิจึงเรียกว่าเป็นสักกายะทิฏฐิคือเปลี่ยนความเห็นละว,ว่าที่เคยเชื่อว่ารูปร่างกายเนี่ยเป็นตัวตนของเราเนี่ยไม่ใช่ละสุขทุกข์เป็นของเราไม่เชื่อละสุขทุกข์อุเบกขาไม่เชื่อละ สัญญาความจําได้หมายรู้ว่าเป็นของเราไม่เชื่อละสังขารความคิดปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งว่าเป็นของเราจิตมโนวิญญาณว่าเป็นของเราเนี่ยไม่เชื่อละแต่ยังไม่ใช่ว่าละได้ละได้ในส่วนความเห็นต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนี่คือสังโยชน์เครื่องร้อยลัดเครื่องผูกข้อที่หนึ่งที่สัตธานุสาลีหรือธรรมานุสาลีเนี่ยละได้ แดะผู้นี้จะถูกลบประกันว่าเป็นโสตาปฏิผลก่อนกระทํากาละดังนั้นชีวิตของเราเนี่ยตั้งเป้าไว้เลยว่าสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีต้องทําให้ได้